Sense of belonging ลูกค้าเนี่ยเขาจะรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของอ่ะมันเป็นยังไง คืองี้ครับ เวลาที่เราทำการขายเนี่ย เราจะต้องมีการพูดคุย คุยถามนู่นถามนี่
ค่ะ
ขายไอเดีย อธิบายสินค้า แล้วรวมไปถึงเรื่องของการสัมภาษณ์ เคยเข้าโรงพยาบาลไหม มีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
อืม
ปกติเนี่ยเราก็จะคุยกันไป แล้วพอลูกค้า say yes เราถึงจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการกรอกข้อมูลอ่าบางบริษัทมีแอปพลิเคชันในการกรอกก็หยิบขึ้นมาแล้วก็กรอกข้อมูล
อือฮึ ค่ะ
บางบริษัทใช้กระดาษที่เป็น paper อ่ะก็หยิบกระดาษมากรอกแต่วิธีการนี้ครับพี่จะใช้การกรอกเนี่ยควบคู่ไปกับการถามหยิบอะไรครับ
อืมเลยค่ะ
อย่างของของ Allianz เองเราใช้แอปพลิเคชันเนาะพี่ก็จะเปิดแอปพลิเคชันเลยครับ เปิดรอเลย คุยไปเขียนไป ถามไปกรอกไปอ่า
อืม
ลูกค้าบางคนเขาก็จะไม่รู้หรอกครับว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แล้วพอเราทำจนเสร็จอย่างของ Allianz เองเนี่ยพอเรากดส่งข้อมูลนะครับ มันจะมีการพิจารณาเบื้องต้นออกมาเลย รับประกันหรือไม่รับประกัน
อืม
หรือ
อืม
รอพิจารณาก่อน ปกติเนี่ยเวลาเราคุยเราจะรู้ว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยจะรับประกันหรือเปล่า
ค่ะ
ยิ่งถ้าเกิดว่าเราคุยแล้วลูกค้าคนนี้เนี่ย
อือฮึ
clean case รับประกันแน่ๆเนี่ยพอเราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยส่งตัวใบคำขอเข้าระบบเนี่ยหน้าจอบนแอปพลิเคชันเราจะขึ้นเลยครับว่ารับประกันตามมาตรฐานอ่าอย่างเงี้ยครับพี่ก็จะยื่นให้ลูกค้าดูว่าเอ้ยพี่มันรับประกันแล้วอะลูกค้าอ้าวนี่กรอกแล้วเหรอกรอกแล้วพี่ที่เราคุยไปเนี่ยเรากรอกไปด้วยตอนนี้รับประกันแล้วนะครับกรมธรรม์ของพี่เนี่ยแค่พี่ชำระเงินเนี่ยก็มีผลบังคับแล้วครับมีความคุ้มครองทันทีลูกค้าจะมีความรู้สึกว่ากรมธรรม์เล่มนี้เป็นของฉันสมองคนเราไม่ชอบเรื่องยากถ้าเกิดว่าเราเอาแบบประกัน
อา อืม อืม ค่ะ
สาม สี่ ห้า แบบมาวางแล้วให้ลูกค้านั่งพิจารณาเลือกมันจะยากมากเลยสมองมันจะปวดหัวมากเลยแต่
อืม
ถ้าเกิดกรมธรรม์มันอนุมัติแล้วเรายื่นให้เขาบอกพี่มันอนุมัติแล้วนะพี่เหลือแค่จ่ายเงินลูกค้าคิดแค่สองอย่างครับจะจ่ายหรือไม่จ่ายเอาหรือไม่เอาดีลูกค้าคิดแค่นี้นะครับงั้นหน้าที่ของเราคือเราต้อง
อืม
convince ครับแค่พี่ชำระเงินเนี่ยมันมีความคุ้มครองทันทีนับระยะเวลารอคอยทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อยากให้พี่ตัดสินใจทำเลยแล้วกันครับนี่เรียกว่า sense of belonging นะครับ
insureskill คลังเทคนิคขายประกันออนไลน์